สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนนอน สาม ธันวาคม สองห้าหกแปด มาดึกครับ ก็มาพูดคุยกับท่านผู้ชมที่นอนดึกทุกคนทุกท่าน ในเรื่องที่พิมพ์ไว้ในหน้าจอนะครับ ก็มีเรื่องของอสม แล้วก็ของขวัญปีใหม่ผู้พิการนะครับ บัตรคนจน เยียวยาน้ำท่วม เก้าพัน ภาคใต้ แล้วก็จำนวนผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกอบต.และนายกอบต.ก็เปิดรับสมัครแล้วทั่วประเทศมีลงสมัครแล้วกี่คน เขาให้มีการบันทึกข้อมูลแต่ละอบต.นี่มีมีการบันทึกข้อมูลลงเป็นรายวัน แล้วก็นำตัวเลขออกมาเปิดเผยทั่วประเทศว่ามีกี่รายแล้วนะครับ ชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เอาเรื่องของพี่น้องอสมก่อนนะครับ พี่น้องอสมนะครับ เกี่ยวกับการหักธกสอสมวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ วันที่ สิบห้า ธันวาคมเนี่ยเป็นวันรับค่าบริการพี่น้องอสม สองพัน บาท ใครที่เป็นสมาชิกธกสอสมก็จะโดนหักเงินไปช่วยผู้เสียชีวิตนะครับ ซึ่งรายชื่อผู้เสียชีวิต ณ วันที่ สาม ธันวาคมนี่มีการบันทึกข้อมูลไว้ในเว็บไซต์ธกสอสมแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายชื่อนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ สาม นะครับ แต่ก็ยังไม่แน่วันที่ สี่ ธันวาอาจจะมีการบันทึกเพิ่มอีก เพราะว่า เวลาสมาชิกเสียชีวิตนี่ทายาทส่งเรื่องมา ขอรับเงินถึงสมาคมนี่เขาตัดยอดสำหรับที่จะเอาเข้าที่ประชุมเดือนธันวาคม ที่จะประชุมวันที่ เก้า ธันวาคมนะครับ เขาตัดยอดก็คือใครส่งเรื่องมาถึงขอรับเงินสมาคมนี่ธกสสมแห่งประเทศไทยนี่ ผู้เสียชีวิตนะครับทายาทส่งเรื่องมาถึง ยี่สิบเก้า ตุลาถึงไม่เกิน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี่ เขารวบรวมไว้ตลอดทั้งเดือนแล้วก็บันทึกข้อมูลเข้าไป จนถึงวันที่สามเห็นเห็นแล้วหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายชื่อนะครับ ทีนี้ถ้ามีแค่นี้ ถ้าวันต่อไปยังไม่บันทึกรายชื่อเพิ่มก็จะมีแค่นี้ ก็คาดว่า วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้จะหักธกสสมครับ ก็ สามสิบแปด สตางค์นะครับ ต่อการหักไปช่วยผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ถ้ามี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายชื่อนี่ ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณด้วย ศูนย์จุดสามแปด ก็คือ สามสิบแปด สตางค์ต่อช่วย ช่วยผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ ก็คาดว่า สิบห้า ธันวาคมจะหัก สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทหกสิบ สตางค์นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะ สาม ธันวาคมนะครับ ยังไม่นิ่ง ต้องดูว่า วันต่อไปมีการบันทึกรายชื่อเพิ่มเข้ามาไหม คือในส่วนที่เขารับไว้ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเก้า ตุลาถึง ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยเขาเอามาบันทึกครบหรือยังก็ต้องรอดูก่อนก่อนนะครับ ข้อมูลจะนิ่งก็นอนแหละครับวันที่ แปด ธันวา เพราะว่าวันที่ เก้า ธันวาเขาเอาเข้าที่ประชุม ข้อมูลรายชื่อนี่สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ธกสสมนี่ น่าจะนิ่งวันที่ แปด ธันวา แล้วก็วันที่ เก้า ธันวาเข้าประชุมนะครับ ช่วงค่ำ ค่ำวันที่แปดธันวาน่าจะนิ่งตัวเลขมีแค่ไหนก็น่าจะแค่นั้น แต่ก็อาจจะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี้ไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเลยวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนมาหลายวันแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวของอสมนะครับนำมาบอกมากล่าวค่ำคืนวันนี้ ต่อไปก็เรื่องราวของคนพิการนะครับ ของขวัญปีใหม่คนพิการอะไรดูครับ วันนี้วันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นวันคนพิการสากลนะครับ ก็จัดงานวันคนพิการสากลนะครับ โดยนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานการจัดงานนะครับ มีกิจกรรมมากมายนะครับ ที่จังหวัดนนทบุรี ทีนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวตอนหนึ่งว่า องค์การสหประชาชาติประกาศให้วันที่สามธันวาคมของทุกปีเป็นวัน คนพิการสากลกระทรวงพม.โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจึงได้ร่วมกับองค์กรคนพิการทุกประเภทจัดงานวันคนพิการสากลมาอย่างต่อเนื่องทั้งนี้พม.กำหนด เป็นหนึ่งในนโยบายในการขับเคลื่อนการดำเนินงานดูแลคนพิการให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างเป็นระบบเข้าถึงสิทธิสวัสดิการอย่างทั่วถึงและมีโอกาสสร้างรายได้มากขึ้นซึ่งคนพิการทั่วประเทศมีกว่า สี่ ล้านคนในจำนวนนี้ขึ้นทะเบียนบัตรคนพิการเพียง สองจุดสองเจ็ด ล้านคนตนจึงได้ปรับเกณฑ์ประเมินความพิการด้วยการเพิ่มการประเมินด้านสังคมนอกเหนือจากประเมิน ประเมิน กายภาพเพื่อให้คนพิการได้ขึ้นทะเบียนบัตรคนพิการ ในการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการมากขึ้นซึ่งตนได้ลงนามในร่างประกาศเกณฑ์ฉบับใหม่แล้วอยู่ระหว่างเสนอ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อมีผลบังคับใช้จะทำให้คนพิการมาขึ้นทะเบียนเพื่อเข้าถึงสิทธิมากขึ้นขณะเดียวกันได้ปรับ ขณะเดียวกันได้เสนอปรับเบี้ยคนพิการเป็นพันเป็นพันบาทต่อเดือนถ้วนหน้า รวมถึงการเสนอจัดสรรเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนแรกเกิดถึงหกร้อย เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับเดือนละหกร้อยเป็นแบบถ้วนหน้าซึ่งได้เสนอเรื่องเข้าสู่วาระการพิจารณาของ ของคณะรัฐมนตรีแล้วโดยตนจะประสานร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เร่งผลักดันเข้าสู่การพิจารณาของครม.เพื่อเป็นควิกวินของขวัญปีใหม่ให้กับกลุ่มคนพิการและเด็กแรกเกิด อ้าวก็สรุปว่า วันนี้มีการจัดงานวันคนพิการสากลที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.นายอัคราพรหมเผ่าก็บอกว่า ไอ้เรื่องเสนอพันถ้วนหน้านี่ เพื่อเข้าที่ประชุมครม.อนุมัติเนี่ย อนุมัติงบกลางเพื่อจ่ายคนพิการให้ได้พันถ้วนหน้าเนี่ยเสนอไปแล้วนะเสนอไปแล้วแล้วก็เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึงหกปีเดือนละหกร้อยแบบถ้วนหน้าเนี่ยก็เสนอไปแล้ว เมื่อเสนอไปแล้วเนี่ยยังรอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอยู่นะครับรอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอยู่ แต่ว่าได้เสนอไปแล้วนะครับ แล้วก็โดยรัฐมนตรีอัคราพรหมเผ่าบอกว่าจะประสานงานกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ให้รองนายก เร่งผลักดันเข้าสู่การพิจารณาของครม.โดยเร็ว แต่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.บอกว่าได้เสนอไปแล้วนะครับก็จะเร่งผลักดันให้เข้าที่ประชุมครม.ต่อไปนะครับ ส่วนการประกาศหลักเกณฑ์ฉบับใหม่ในการจัดทำบัตรคนพิการให้คนพิการได้เข้าถึง บัตรคนพิการและได้เบี้ยคนพิการได้มากกว่านี้เพราะว่าผู้พิการมีถึงสี่ล้านคนนั้นก็ได้ลงนามใน ในร่าง ลงลงนามใน ในร่างกฎเกณฑ์ใหม่แล้วนะครับอยู่ระหว่างเสนอเพื่อประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาเพื่อมีผลบังคับใช้ต่อไปก็คาดว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องคนพิการทั่วประเทศนะครับ ต่อไปครับเกี่ยวกับการเยียวยา น้ำท่วมภาคใต้ก็มีข่าวเพิ่มเติมออกมาอีกวันนี้มีข่าวเพิ่มเติมออกมาอีกวันนี้ครับวันนี้วันที่สามธันวาคมนะครับ เขาบอกว่า มีข่าวจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะสามธันวาคมหกแปด ได้มีการปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับมติคณะรัฐมนตรีที่ประชุมกันเมื่อเมื่อวันที่สองธันวาคมสองห้าหกแปดเมื่อวานนี้ก็มีมติคณะรัฐมนตรีให้พื้นที่จังหวัดสงขลาไม่ต้องทำประชาคม คือพี่น้องที่ไปขึ้นทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยา เก้าพัน น้ำท่วมนะถ้าขึ้นทะเบียนเสร็จก็จะเป็นไปตามขั้นตอนที่ อบต.หรือเทศบาลขึ้นทะเบียนให้จากนั้นก็ มีการส่งเรื่องไประดับอำเภอพิจารณาแล้วก็ส่งเรื่องไประดับจังหวัดพิจารณาจากนั้นส่งเรื่องไปกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเลยแล้วก็กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย แจ้งไปยังธนาคารออมสินโอนเลยไม่ต้องประชาคมนะครับ อันนี้เพื่อเป็นการลดขั้นตอน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีข้อมูลจากจังหวัดมาถึงกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนี่กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจะแจ้งธนาคารเพื่อโอนทันทีนะครับอันนี้เป็นกรณีพิเศษเฉพาะคราวตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับโดยไม่ต้องมีการประชาคมนะครับโดยปกติ โดยปกติก่อนหน้านี้ตามระเบียบนะครับถ้ามีการแจ้งเรื่อง ขอรับการเยียวยา เก้าพัน บาทน้ำท่วมนี่ก็จะต้องมีกระบวนการประชาคมตามขั้นตอนนะครับแต่ว่า เฉพาะพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยไม่ต้องประชาคมนะครับ ทีนี้ก็มีข่าวจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับเกี่ยวกับการจ่ายเงิน เยียวยาน้ำท่วม เก้าพัน นี่แหละครับวันนี้สามธันวาคมเป็นการโอนครั้งที่สามนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีการโอนวันที่หนึ่งและวันที่สองธันวาคมมาแล้ว การโอนวันที่สามเนี่ยโอนช่วงบ่ายนะครับสามธันวาคมก็คือวันนี้ โอนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ครัวเรือนละ เก้าพัน บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือนปัตตานี หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือนสงขลา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน ในจำนวนนี้เป็นหาดใหญ่ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือนยะลา สองร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือนและโอนภาคกลางด้วยนะครับวันนี้หนึ่งจังหวัดก็คือสิงห์บุรี ห้าพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือนนะครับโอนช่วงบ่ายนะครับวันนี้ ขณะเดียวกันนะครับข้อมูลณวันที่สามธันวาคม กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็บอกว่าธนาคารออมสินได้โอน ก่อนหน้านี้โอนมาแล้วสองครั้งก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่สอง โอนในสี่จังหวัดนะครับ ได้แก่ จังหวัดสงขลานราธิวาสปัตตานีและสตูล หนึ่งกับสองธันวาคมรวมกันเนี่ยโอนไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย หนึ่งแสนสองหมื่น เก้าร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือนนะครับโดยเป็นจังหวัดสงขลารวมทั้งสิ้น สองวันที่ผ่านมา เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน เฉพาะหาดใหญ่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ครัวเรือนนะครับ นราธิวาส เจ็ดพันเก้าสิบแปด ครัวเรือน แล้วก็ ปัตตานี หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสอง ครัวเรือน สตูล สองหมื่นหกพัน ห้าร้อยหนึ่ง ครัวเรือน รวม งบที่โอนไป หนึ่งพันแปดสิบแปด ล้านบาทเศษๆนะครับ แล้วก็วันที่หนึ่งกับวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมาโอนไม่สำเร็จมี สามพันแปดสิบแปด ครัวเรือน เนื่องจากบัญชีไม่ไม่ปกติก็คือบัญชี อาจจะไม่ ยังไม่ผูกพร้อมเพย์หรือเปล่า หรือบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์แล้วนั้น โดนปิดโดนล็อกก็ต้องไปแก้ไขนะครับ ทั้งนี้ขอให้พี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสามหลักติดต่อธนาคารใดก็ได้เพื่อผูกบัญชีโดยเร็วเพื่อจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างรวดเร็วต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเยียวยาน้ำท่วมภาคใต้ และก็ยังจะมีการทยอยโอนไปเรื่อยนะครับ ผู้ที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้แล้วนะครับ หลังจากผ่านการพิจารณาระดับอำเภอระดับจังหวัดแล้วเขาส่งรายชื่อไปยังปภปภส่งรายชื่อต่อไปยังธนาคารออมสินเพื่อโอนทันทีต่อไป ก็จะมีการทยอยโอนไปเรื่อยๆนะครับ และก็เรื่องการขึ้นทะเบียนเพื่อ ลงทะเบียนเพื่อรับการเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาทนะครับ รู้สึกจะขยายเวลาไปจนถึงไม่เกิน สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด นะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ภาคใต้ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนรับเงินเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาท อย่าลืมติดต่ออบต.หรือเทศบาลนะครับ ขอให้จำเลขประชาชน สิบสาม หลักได้จบครับ สามารถไม่ต้องมีเอกสารอะไรมากมาย ลงทะเบียนได้ อ่าถ้ามีบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวจบครับ ถ้ามีบัญชีธนาคารที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยก็ดีเลขที่บัญชีธนาคารนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร มีบัตรประชาชนใบเดียวขึ้นทะเบียนจบ ส่วนที่เหลือบัญชีธนาคารถ้ายังไม่ผูกพร้อมเพย์หลังจากขึ้นทะเบียนแล้วก็รีบไปผูกพร้อมเพย์นะครับ เกี่ยวกับ ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกอบตและนายกอบตนะครับ เขาเปิดรับสมัคร หนึ่งถึงห้า ธันวาคม หกแปด นะครับ แต่ละอบตนี่ เขาให้ เจ้าหน้าที่บันทึกรายชื่อผู้ที่ ลงสมัครสมาชิกอบตผู้ที่ลงสมัครนายกอบตนะครับ ปรากฏว่าวันนี้วันที่สามธันวาคมก็มีข้อมูลมาให้ดูจากกกตแล้วสองวันดังนี้ครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ได้สรุปผลการรับสมัครสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสองวันนะครับ ข้อมูลถึงวันที่สองธันวานะครับ วันที่หนึ่งธันวาครับ จำนวนผู้ลงสมัครนายกอบตมี หกพัน หกพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับ สมาชิกผู้ลงสมัครสมาชิก หกหมื่นแปดพันเก้าสิบสอง คน วันแรกเนี่ยทั่วประเทศสมัครไปแล้ว เจ็ดหมื่นสี่พัน เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะครับวันที่สองธันวาคม มีผู้สมัครนายก เพิ่มมาอีกห้าร้อยสิบคนนะครับสมัครเป็นสมาชิกอบต เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสอง คน วันที่สองธันวาคมวันเดียว แปดพันสี่สิบสอง คนนะครับรวมสองวันครับมีผู้ลงสมัครนายกทั่วประเทศ เจ็ดหมื่น เอ่อขออภัยครับ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน มีผู้ลงสมัครสมาชิกอบตทั่วประเทศ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ คนนะครับรวมสองวันมีผู้สมัครทั้งนายกและ สมาชิก แปดหมื่นสามพันสิบห้า คนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่สรุปนะวันที่สามธันวาคมหกแปดส่วนข้อมูลผู้สมัคร ในวันที่สามธันวา ก็ เจ้าหน้าที่กำลังบันทึกข้อมูลนะครับพรุ่งนี้คงจะเปิดเผยมาได้ว่าวันที่สามธันวานี่สมัครกี่รายนะครับก็จะทำแบบนี้ไปจนครบห้าวัน หนึ่งถึงห้า ธันวานะครับ ก็จะสรุปออกมาว่าในห้าวันที่มีการเปิดให้สมัครนายกอบตบ้างสมาชิกอบตบ้างทั่วประเทศนี่ จะสมัครกันกี่รายนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ แต่ในข้อมูลของเพจ เพจสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพจกกตนะครับ เขามีแยกรายจังหวัดให้ดูด้วยนะครับว่าจังหวัดไหนกี่คนกี่รายนะครับ เกี่ยวกับบัตรคนจนครับ เกี่ยวกับบัตรคนจนนี่ มีท่านผู้ชมถามมา บอกว่า ถ้ามีคนละครึ่งพลัด เฟสเฟสสองนะบัตรคนจนจะได้เงินเพิ่มไหม เพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมามีคนละครึ่งพลัด เฟสหนึ่งของนายกอนุทินชาญวีรกูลนี่ ก็หลายคนก็กำลังใช้คนละครึ่งพลัดกันอยู่และบางคนใช้สิทธิ์หมดแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามบัตรคนจนเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัดเพราะเป็นกลุ่มบัตรคนจน ไม่มีสิทธิ์รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัดแต่รัฐบาลเติมเงินพิเศษให้เดือนละแปดร้อยห้าสิบพฤศจิกากับธันวานะ นี่แหละก็มีท่านผู้ชมทางบ้านหลายท่านถามมาว่า ถ้าสมมติว่ารัฐบาลมีโครงการคนละครึ่งพลัดเฟสสองนี่ บัตรคนจนจะได้เงินเพิ่มเหมือนกับเฟสหนึ่งหรือเปล่า คำตอบครับประเด็นนี้ ยังไม่มีคนในรัฐบาลออกมาเปิดเผยล่วงหน้าครับก็ยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้มีคนในรัฐบาลเปิดเผยล่วงหน้าก็คือเรื่อง คนละครึ่งพลัดเฟสสองจะมี แต่อย่างไรก็ตามนะครับคนละครึ่งพลัดเฟสสองนี่ก็ยังไม่เข้าคอรมอนะครับเมื่อเมื่อวานนี้สองธันวาคมหกแปด ก็ต้องรอลุ้นสัปดาห์หน้าครับประชุมวันอังคารหน้านี่ คนละครึ่งพลัดเฟสสองจะเข้าที่ประชุมคอรมอ จะเข้าที่ประชุมคอรมอหรือไม่นะครับถ้าเข้าปุ๊บก็แสดงว่าเฟสสองมีเพราะว่าถ้าเข้าที่ประชุมคอรมอในอังคารหน้าเนี่ยนะครับ รัฐบาลก็ต้องต้องอนุมัติพออนุมัติปุ๊บกระทรวงการคลังก็จะออกมาแถลงเกี่ยวกับลงทะเบียนวันไหนอะไรยังไงคนเก่าที่ได้รับเฟสหนึ่งอยู่แล้วทำยังไงนะได้คนละกี่บาทอะไรก็จะมีการแถลงข่าวฉะนั้น จะมีคนละครึ่งพลัสเฟสสองหรือไม่สัปดาห์หน้าสำคัญมากนะครับในการประชุมครม.ในวันอังคารหน้านะครับ แล้วก็จะพ่วงมาถึงบัตรคนจนด้วย จะรู้ว่าอ่ะถ้ามีถ้าเขามีคนละครึ่งพลัสเฟสสองนี่บัตรคนจนจะได้ด้วยหรือไม่กระทรวงการคลังจะชี้แจงนะครับ ถ้า ถ้ามีคนละครึ่งพลัสเฟสสองจริงๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามคนละครึ่งพลัสเฟสสองจะมีหรือไม่มีต้องไปลุ้นสัปดาห์หน้าในการประชุมครม.นะครับในการประชุมครม.น่าจะเป็นวันที่เก้าธันวาคมนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้วันที่สองวันอังคารนับไปอีกเจ็ดวันวันอังคารหน้าก็เป็นที่เก้าธันวาก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ เกี่ยวกับท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาอีก ไอ้ค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยจะไม่แบ่งมาเป็นค่าซื้อสินค้าเพิ่มเลยหรือ เพราะว่าค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบนี่มันคนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้นะครับ ไอ้เรื่องนี้นี่จะอธิบายทีหลังนะครับคือยังไงรัฐบาลก็ไม่ทำ พูดง่ายๆเลยว่ายังไงยังไงรัฐบาลก็ไม่ทำ เพราะว่าไอ้เงินค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ มันอยู่ในก้อนเดียวกันกับเงินที่เขาใช้ จ่ายไปร้านค้าให้กับเวลาเราไปซื้อของนั่นแหละมันอยู่ในก้อนเดียวกัน เงินมันตั้งอยู่ที่เดียวกันอยู่ก้อนเดียวกัน ทีนี้พอเราไปซื้อของเท่าไหร่เขาก็โอนให้ร้านค้าเท่านั้น เราไปนั่งรถโดยสารเท่าไหร่แล้วเขาก็โอนให้บริการรถโดยสารเท่านั้น เพราะนั้นถ้าเขา ไม่โยกเงินมาเป็นวงเงินค่าซื้อสินค้า งบมันก็จะไม่ถูกใช้มากเพราะเพราะอะไรครับเพราะงบค่ารถไม่มีใครใช้เท่าไหร่ ใช้เดือนหนึ่งก็ไม่ ไม่กี่ล้านทั่วประเทศนะทำนองนี้นะครับ พอไม่กี่ล้านนี่วงเงินมันอยู่กองกลางเหมือนกันเขาก็โอนไปให้ค่ารถโอนไปให้ค่ารถ เวลาเราไปใช้บริการนะครับ มันก็ทำให้ประหยัดงบอยู่ แต่ถ้าเขาโยกงบส่วนหนึ่งมาเป็นงบ ส่วนนี้มาเป็นปรับเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าให้ วงเงินที่ปรับเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าเนี่ยประชาชนใช้หมดทุกบาททุกสตางค์แน่ๆในแต่ละเดือนเพราะนั้นงบมันจะไม่พอ งบมันจะไม่พอใช้พองบมันไม่พอใช้โอกาสที่เขาจะ เปลี่ยนแปลงงบค่ารถจากเจ็ดร้อยห้าสิบมาเป็นซื้อสินค้าเนี่ยเขาคงไม่ทำเพราะมันงบไม่พอนะครับ เพราะนั้น ในเรื่องของบัตรคนจนจะได้เพิ่มวงเงินซื้อสินค้าเป็นมากกว่านี้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่นั่นแหละครับว่า คนที่หาเสียงเอาไว้ในตอนเลือกรณรงค์เลือกตั้งครั้งหน้านี่เขาหาเสียงเอาไว้ว่า เขาจะเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าบัตรคนจนเป็นกี่บาท ถ้าเขาไปหาเสียงไว้อย่างไรอย่างไรพอเขาได้รับการเลือกตั้งจนได้เป็นนายก พรรคที่ได้เป็นนายกเนี่ยทำได้สามารถปรับเพิ่มได้ถ้าเขาหาเสียงไว้นะครับ ส่วนค่าเดินทางคงจะเจ็ดร้อยห้าสิบไว้เหมือนเดิมแต่ว่าคนใช้ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่เวลาปรับวงเงินนี่ ต้องเป็นนโยบายของพรรคการเมืองที่หาเสียงเอาไว้และพอชนะการเลือกตั้งจนได้เป็นนายกพรรคนั้นแหละจะเพิ่มเงินให้นะครับ ส่วน พรรคที่ได้เป็นนายกจะเป็นพรรคที่หาเสียงไว้หรือเปล่าก็ต้องรอดูผลการเลือกตั้ง เพราะว่าถ้าพี่น้องประชาชนไปกาพรรคที่ไม่ได้หาเสียงว่าจะเพิ่มเงินบัตรคนจนนี่พอเขาได้เป็นนายกเขาก็ไม่เพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งหน้านี่จะมีเรื่องราวมากมายที่เป็นแรงจูงใจไม่รู้จะเลือกพรรคใดดีบางพรรคก็บอกว่าจะเพิ่มเงินบัตรคนจนบางพรรคก็บอกว่าจะเพิ่มเงินผู้สูงอายุอะไรประมาณนี้มันก็วุ่นวายไปหมดนะครับพอวุ่นวายไปหมดนี่ พอเวลาเลือกตั้งมานี่ถ้าหากว่าไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งชนะขาดลอยจน จนตั้งรัฐบาลได้แบบ มีอำนาจมากนี่ มันก็ผลักดันนโยบายของตัวเองได้น้อยนะพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่ใช่พรรคแกนนำหลักนี่จะผลักดันนโยบายของตัวเองมาเป็นนโยบายของรัฐบาลนี่ได้น้อยแต่พรรคที่เป็นแกนนำยกตัวอย่างได้เสียงสสสักสองร้อยเสียงขึ้นไปนี่นะ แล้วก็ดึงพรรคอื่นมาร่วมรัฐบาลนี่พรรคนี้จะผลักดันนโยบายของตัวเองที่หาเสียงไว้ได้เยอะครับเพราะมีกำลังมาก ส่วนพรรคร่วมนี่ก็ ผลักดันนโยบายของตัวเองได้เหมือนกันแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนพรรคแกนนำที่ได้สสเยอะๆนะครับเอาละครับ ค่ำคืนวันนี้สามธันวาคมสองห้าแปดก็พูดคุยก่อนนอนไว้เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับ โชคดีทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว